ความรู้สึกก็คือดีใจ ดีใจแหละที่ว่า ซึ่งว่าหมิวก็ชื่นชมผลงานของคนไทยเนาะบ่ว่าจะเป็นผลงานของไผก็ตามหมิวคิดว่ามันเป็นผลงานที่สวยงาม โดยที่ว่าน้องเป็นคนลาวเนาะน้องชื่นชมอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วน้องก็ดีใจที่ว่าได้ใส่ชุดผลงานของอ้ายเพิ่นซึ่งว่าอ้ายเพิ่นก็เป็นคนไทยและก็ได้อยู่ที่ประเทศไทยพร้อม
ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับการดีไซน์ชุดที่จะออกมาแบบนี้ไหมครับ
ชุดตัวนี้แม่นก่อนอื่นหันแม่นชุดตัวนี้แม่นออกแบบมาตั้งแต่ปี 2019 แล้ว ซึ่งว่าจะเฮ็ดให้กับมิสแกรนด์ลาว 2019 ซึ่งตอนนั้นแม่นน้องเป็นฮอง น้องเป็นฮองน้องก็เลยว่าฮู้ว่าแม่น2019 บ่ได้ไป
ค่ะ
แล้ว 2019 บ่ได้ไปเนื่องจากว่าวีซ่าการเฮ็ดวีซ่าแม่นหยังต่างๆแม่นบ่ทัน ล่ะพอมาเป็นปี 2020 ก็คือแม่นน้อง
ค่ะ
แล้วน้องก็ฮู้ตัวแล้วว่าน้องต้องได้ใส่ในสูทปลากัด
ค่ะ
แต่ว่า นั่นแหละก็ประมาณนั้น
เออ
มัน
ถามถึงอัตลักษณ์ของลาวหน่อยครับปลากัดกับลาวมีความผูกพันกันยังไงครับ
สำหรับปลากัดกับ คนลาวเนาะ
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นการละเล่นของคนลาวอยู่แล้ว แล้วคนลาวเขาเจ้าจะฮู้กันดีในเรื่องของการตีปลากัด เรื่องการเลี้ยงปลากัดมีหยังหั้นนะอยู่ลาวถ้าทุกคนได้ไปศึกษาดีๆ
อืม
มันก็มีstory เรื่องของเรื่องราวของคนลาวกับปลากัด
ครับ
โดย
แต่ด้วย
ต้น
ความเออ
พอมันเกิดดราม่าคนที่ประเทศลาวเขาว่ายังไงบ้างตอนนี้
คนลาวอ่ะ ส่วนหลายคนลาวจะให้กำลังใจหมิวหลายกว่า เพราะว่าคือหมิวมาเฮ็ดหน้าที่ให้กับประเทศเนาะหมิวเป็นคนเดียวที่ว่า แบบมาเผยแพร่ให้ทุกคนได้ฮู้ และแน่นอนว่าทุกคนก็ต้องจับตาแล้วใน สถานการณ์แบบนี้ทุกคนฮู้อยู่ดีแล้วว่าหมิวกดดันแหละและหลายคนก็เลยแบบให้กำลังใจหลายกว่าสำหรับแฟนคลับนางงามทางลาว
โต
ครับ
คราวเนี้ยค่ะ
หมิวเคยเห็นแบบหรือยังคะ
สีของชุดอะค่ะ
แบบบอ
แบบเคยเห็นบ้างหรือยังคะ
แบบหันน้องเห็นแต่โค้งตอนนั้นหั่นน่ะน้องเห็นโค้งเห็นอย่างแล้วแต่ว่าน้องฮู้อยู่แล้วว่าเป็นปลากัด
ครับ
โดย
ตัวพี่คำพีสำหรับเรามั่นใจใช่ไหมครับว่าเราออกแบบดีไซเนอร์ก่อนที่จะมีดราม่าเกิดขึ้น
ใช่ครับไอชุดเนี้ยผมมั่นใจครับว่าผมออกแบบแล้วก็ผมก็ทำขึ้นมาเองเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคือชุดเนี้ยผมตั้งใจขายอะไรรู้ไหมครับผมตั้งใจขายกลไกของชุดที่มันขยับได้เมื่อกี้ตอน
ค่ะ
present ทุกคนเห็นกันไหมครับว่าผมอ่ะเนี่ยครับตรงเนี้
หัวปลามันกระดิกได้ด้วย
ยหัวปลาเนี่ยครับมันสามารถกระดิกได้แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมคิดเอาก็คือว่าเรื่องของเกร็ด เรื่องของการเอาตัวปลาอยู่ด้านหน้าหางปลาอยู่ด้านหลังถ้าทุกคนย้อนกลับไปดูนะครับในมิสแกรนด์กาญจนบุรีน้องปลายี่สก
อืมอืมอืม
ตัวนั้นคือตัวที่ผม เริ่มถ้านับดูถ้า ไม่พลาดก็น่าจะแบบคนไทยที่ผมทำเป็นคนแรกๆนะครับที่
อืม
มีลักษณะชุดเป็นชุดแบบนั้นเพราะว่าด้วยชุดของสไตล์คอสเพย์ผมเป็นคนริเริ่มซะด้วยซ้ำถ้าพูดถึงในประเทศไทย
จ้ะ ครับ
แล้ว
ผมก็เลยคิดว่าการทำงานสไตล์เนี้ยมันก็ไม่แปลกที่ใครๆก็ทำได้แต่ผมมั่นใจว่าคนแรกที่ทำก็คือผมทำงานสไตล์นี้มา
ก็คือยืนยัน
พี่ก็ที่นิดนึงค่ะเหมือนชุดมันโครงสร้างจะเหมือนกันทีนี้มันเหมือนกันแบบ80%อะไร
คือทั้งสีทั้งอะไรรูปร่างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเหมือนเราได้เห็นชุดใหม่ไหม
จริงๆ
อะไรนะครับ
จริงๆจริงๆแล้วชุดเนี้ย เราออกแบบมาให้มิสแกรนด์ลาวโดยเฉพาะหรือว่าออกแบบเผื่อไว้เป็นมิสแกรนด์จังหวัดอื่นด้วยไหมคะพี่
ชุดนี้ครับจริงๆเลยคือผมอ่ะเป็นคนคือหลักการออกแบบของงานของผมนะครับก็คือว่าเรา
ไม่สะกิดวะ
จะขายไอเดียอะไรในเวลาที่เราจะขึ้นเวที
ตกใจ
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าหนึ่งถ้าเป็นงานผ้าโดยตรงผมไม่ถนัด
อืม
ถ้าเป็นงานแบบติดเพชรหรือว่าปักเพชรลงไปบนผ้าอะไรประมาณนี้ครับผมไม่ถนัดผมก็เลยต้องหาจุดขายของตัวเองจุดขายเหมือนที่ผมบอกเลยครับว่าจุดขายของผมก็คือการทำชุดให้มันดูมีความแปลกใหม่แล้วคนอื่นรู้สึกว่าเวลาชุดผมอยู่บนเวทีแล้ว มีความว้าวในตัวของมันหรือว่าไอ้นี่คือชุดของคำภีร์อลังการแน่นอน
อืม
ค่ะ
แล้วอยากให้คนติดตามว่าชุดของคำภีร์ในมาเวทีเนี้ยสไตล์เนี้ยถ้าเวทีตัดไปเขาจะทำอะไรอยู่เนี้ยเนี่ยครับสิ่งแรกที่ผมทำตอนนั้นก็คือผมคิดว่าทำยังไงให้ปลาผมขยับได้พอผมคิดวิธีของมันได้เสร็จใช่ไหมครับผมก็พยายามหาวิธีจะไปเวทีสากลให้ได้
ครับ
ในมุมมองของผมคือเวทีสากลเวทีที่ผมคิดได้ตอนนั้นเลยก็คือเวทีของประเทศลาว ผมว่า
อืม
น่าจะเป็นเวทีไหนก็ได้แต่ให้เป็นของเวทีประเทศลาวเพราะผมมองว่าในเวทีของประเทศลาวผมไม่ต้อง อะไรนะเขาเรียก มีการประกวด มีการแข่งขันภายในรอบประเทศผมได้ส่งเป็นตัวประเทศเลยผมก็เลยตั้งใจเลยว่าให้เป็นตัวแทนของประเทศลาวเลยครับ
ครับ ประเทศลาว
ตอนปี 2019 ตอนที่ทำนะมีแบบสเก็ตไว้หรือเปล่าเพราะส่วนใหญ่เวลาการออกแบบต้องมีแบบสเก็ตก่อนนะคะ
โดย ถ้าเป็นงานของผมนะครับ
ทีนี้ ครับ
ผมจะทำงานคือผมอ่ะไม่ได้ทำงานแบบ ผมอ่ะไม่ได้ทำงานแบบประมาณว่าวาดภาพ แล้วก็ทำผมจะรู้สึกว่าผมอ่ะทำงานแล้วผมทำไปเรื่อยๆไอเนี้ยมันคือทำได้ไอเนี้ยมันทำไม่ได้เพราะว่า แบบสเก็ตผมมีนะครับแต่ว่ารูปแบบสเก็ตของงานของผมแต่ละชิ้นมันจะมีความ
อ่า
อะไรนะครับงานทุกชิ้นผมอ่ะจะมีความแก้ไขของมันไปเรื่อยๆเพราะว่างานบางครั้งของผมถ้าสังเกตได้คือบางครั้งเดินได้บางครั้งเดินไม่ได้ใส่แล้วเดินไม่ได้ใส่แล้วเดินได้
มีแบบมายืนยันเลย
ใช่อ่า
คือถ้าตอนนั้นนะครับชุดนี้ครับผมอ่ะทำตอน ผมทำมาตอนประมาณผมคิดค้นมาตอนประมาณ2 ปี 2017 2018 ผมก็ทำมาเรื่อยๆแล้วก็แต่ นะผมอ่ะเคยมีรูปหนึ่ง ก็คือรูปนี้
ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ขอดูหน่อยได้ไหม
อันนี้ตอนทำ
ยื่นมาข้างหน้าให้กล้องหน่อยค่ะ
อันนี้ทำตอนประกวดอะไรคะทำตอนประกวดอะไรคะ
ตอนประกวดเลยครับ
ไอ้รูปนี้ครับมันคือรูปที่ว่า คือชุดประจำชาติมิสยูนิเวิร์สลาวยังไม่เสร็จครับ
อันนี้เมื่อไหร่ครับอันนี้เมื่อไหร่ครับ
ปี 2010ชนะเลิศที่ไทยเป็นเจ้าภาพครับ
ค่ะ
ที่เป็นกินนารี
2018 แล้วจริงๆแล้ว
แต่มันไม่เกี่ยวกับประกาศนี่ครับ
ได้ศึกษา
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
วัฒนธรรมแล้วก็ประวัติของ ปลากัดของเราไหมคะว่าที่นั่นเขามีการละเล่นหรืออะไรอย่างนี้จริงๆค่ะ
ผมอ่ะคือผมมาศึกษาแล้วก็ผมอ่ะก็ก่อนที่ผมจะทำอะไรผมก็ศึกษาบ้างครับแต่ว่าเรา
ค่ะ
เราก็ศึกษาในระดับหนึ่งที่เราพอที่จะศึกษาได้
พี่ก็มีทีนี้มันมี
เห็นบอกว่าเราค่อยๆปรับมาเรื่อยๆ
ใช่ครับแบบเอาจริงๆครับไอ้คือแบบเนี่ย
เรา
แล้วจริงๆ
ผมอะ
คืออย่าง
ทำไม
ยอมรับไหมคะว่าเราเห็นของเขาแล้วเราได้นำมาปรับในตัวของเรา
นี้ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะมันมีสองมุมพี่คัมภีร์คือบางคนก็เข้าใจได้เรื่องโครงสร้างว่ามันคล้ายคลึงกันเป็นเรื่องปกติทีนี้ไอ้เรื่อง
อ๋อ ใช่ครับ
ต่อเรื่องสี
สี pattern มันออกมามัน
ใช
เออ
เหมือนแบบ 80%
คน่ไทยมองว่า
คือ
แล้วเราออกมาทีหลัง
คล้ายๆของ
จริงๆจริงๆแล้วถ้า
ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประเทศไทย
สีของธงชาติเราสีน้ำเงินมันจะเข้มกว่านี้นิดนึงนะคะ
คือ
ก็ประมาณนี้นะ
ด้วยตัว สีของมันใช่ไหมครับ
แต่
คือตอนแรกอ่ะผมอ่ะตั้งใจแหละว่าทำเป็นสีน้ำเงินเป็นสีหลัก
เออให้มันเข้มเข้มกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าทำงานถ้าเราทำให้มันมีมิติผมก็เลยต้องแซมสีฟ้าเข้าไป
อืม อืม
พอแซมสีฟ้าเข้าไปสีน้ำเงินมันก็เลยต้องเบาลง
อืม
มันทำให้สีน้ำเงินอ่ะสว่างขึ้นครับ
ไม่ ลงหน่อยครับไม่
ค่ะ
แล้วก็งาน
ลง บังหน้าบังหน้า
เวลาผมทำงานอ่ะครับ สีแดงกับสีน้ำเงินนะครับถ้ามันมาอยู่ใกล้กันอ่ะมันจะกลายเป็นม่วงหรือมันจะกลายเป็นดำเลยผมก็
ค่ะ
เอาอันเนี้ย
เลยเอาสีขาวเข้ามาแซม
พี่ก็มีคืออย่างนี้ค่ะในตอนที่ของ MUT
อีกเวทีหนึ่งอ่ะ
ตรงภาคอีกนึงเขาประกวดเสร็จแล้วอ่ะเราได้เห็นชุดเขาไหม แล้วตอนนั้นชุดของเราชุดนี้อยู่ในระหว่างไหน
ได้เห็นหรือแบบเออ ได้ inspire
อ๋อชุดตอนที่ของอีกเวทีหนึ่งใช่ไหมครับตอนนั้นอ่ะคือ
ใช่ที่เป็นปลากัด
ตอนนั้นชุดของเรายังไม่ได้สมบูรณ์แบบทุกอย่าง
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เพราะว่า ประมาณสัก80 70 80 ประมาณนั้นครับ
มี เอาความคิดของเขามาปรับบ้างไหมคะ
ใช่ ไม่ ผมอย่ามองว่าแนวความคิดนะครับถ้าเป็นงานศิลปะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำได้หมดเลยทุกคน มีความคิดในรูปแบบเป็นของตัวเองได้ทุกคนสามารถสร้างงานศิลปะในรูปแบบของตัวเองได้ครับ
แต่ตอนนี้คนมองว่าพี่เหมือนมันก๊อปปี้กันแบบอะไรเงี้ยเราได้รับผลกระทบอย่างนี้เยอะขนาดไหน
แต่รู้
คือถ้ามองว่าผมก๊อปปี้ผมก็ขอโทษนะครับอันนี้ผมพูดจากใจเลยเพราะว่าจริงๆถ้าเราเป็นคนทำงานศิลปะนะครับงานบนศิลปะบนโลกเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ
ผมเปลี่ยนเสื้อพี่
ทำงานละไม้คล้ายคลึงกันหรือว่าใกล้เคียงกันได้หมดเลยงานศิลปะมันไม่มีกรอบมันไม่มีถูกหรือว่ามันไม่มีผิดแต่มันอยู่ที่ว่าคุณตั้งใจทำมันมากแค่ไหนแล้วคุณตั้งใจทำมันเพื่ออะไรแบบนั้นมากกว่าครับอยู่ที่วัตถุประสงค์
แล้วตอนนี้อยากขอโทษเรื่องอะไรบ้าง
ตอนนี้ถ้าผมอยากขอโทษผมอยากขอโทษที่ทำให้ทุกคนอาจจะมองว่า เข้าใจผม
เข้าใจผิดมากกว่า
เข้าใจผิดในรูปแบบไหนหรือว่าคนไทยหรือคนลาวที่มี
เออ กลายมันตอนนี้มันกลายเป็นสงครามระหว่าง
การ ใช่ครับ
ระหว่างไทยกับลาวแล้วนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ตรงเนี้ยผมอยากขอโทษแล้วก็มันมีบางเรื่องทุกเรื่องผมขอโทษได้หมดแหละครับถ้าสมมุติว่าผมขอโทษแล้วทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น
ค่ะ
แล้วตัวพี่คำเห็นว่าได้รับผลกระทบด้วยการโดนปลดอันนี้เกิดขึ้นอะไรโดนปลด
อะไรนะครับ
โดนปลด
จาก
โดน
จากมิสยูนิเวิร์ส
บนเวที
ถอดสปอนเซอร์จาก
ลาวจริง
เอออันนี้เรื่อง
มิสยูนิเวิร์สลาว
ทำไมถึงโดนปลดอะครับ
ราวเป็นยังไงครับ อ้าวสรุปไม่จริงใช่ไหมครับที่ข่าวออกมา
ข่าวมันออกมาเป็นแบบอันนี้
แล้วพอเรา
ไม่ครับคือต้องแบบนี้ก่อนคำว่าปลดมันต้องมีการแต่งตั้งก่อน
อ๋อ
แต่นี่ผมยังไม่ได้ถูกการแต่งตั้งนะครับผมไม่มีเอกสารการแต่งตั้งมันก็พูดว่าปลดไม่ได้
คือ อย่างนี้เหมือนเราเป็นสปอนเซอร์ที่ทำชุดให้มิส ยูนิเวิร์สลาวก่อนอยู่แล้วไหมครับ
ใช่อะไรนะครับ
แต่ทีนี้เหมือนเขาถอดเราจากการเป็นสปอนเซอร์ทำชุดอะครับ
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าถ้าในเมื่อเขาบอกว่าแต่ว่าผมยังไม่รู้นะครับว่าปลดเพราะว่าเราไม่ได้มีเอกสารในการที่แบบว่า
ไม่
อะไรนะเขาเรียก
เขายังไม่ได้ติดต่อมา
เป็นลายลักษณ์อักษร
ไม่ใช่คุยกันแล้วครับ
อ่า
อืม
แต่ว่าคำว่าปลดมันก็ต้องเกิดจากการที่ถูกแต่งตั้งแล้วได้มีเอกสารรับรองเป็นที่แน่ชัด
อ๋อ
แต่ได้มีการแจ้งกับคุณคำพีแล้ว
แล้ว ครับแต่ว่า ใช่ครับแต่ว่าเหมือน Miss Universe เป็นเวทีที่ผมได้รางวัลมาแล้วและผมสามารถทำประวัติศาสตร์ให้กับ
ประเทศลาว
ประเทศลาวแล้วครับผมก็เลยคิดว่าผมณจุดนี้ผมภูมิใจแล้วล่ะครับที่ผมสามารถทำให้คนลาว
อืม
มีชื่อเสียงในด้านนี้ได้
อะฮะ
อ่า
แล้วตัวพี่เองต้องขอโทษน้องไหมครับเพราะว่าเราทำอย่างนี้มามันก็เป็น
ส่วนตัว
drama สำหรับน้องแล้วมันกระทบน้อง
เออ
เอาจริงๆถามว่าเขาต้องขอโทษน้องไหมเพราะวันแรกที่เราให้น้องใส่ชุดแล้วก็เราคุยกันเรื่องชุดแบบนี้ครับเพราะว่าน้องก็โอเคนะน้องก็
ตัวน้องด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ชอบ
หนูก็ชอบค่ะ
แบบชุด
กดดันไหมครับก่อนที่จะใส่แบบก่อนที่จะใส่ชุดนี้แล้วมันเกิดข่าวเรามีแบบ คิดนิดนึงไหมว่าเอ้ยมันนอยไหมแบบว่าจะไม่ใส่อะไรอย่างเงี้ย
มันนอยไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหนูไม่นะเพราะว่าหนูตั้งใจมาแล้วแล้วหนูก็ซ้อมแล้วหนูก็ได้ train การเดินการอะไรไว้แล้วหนูก็เลยแบบ
ก็คือยืนยันว่าแบบต้องใส่ชุดนี้ขึ้นแน่นอน
ค่ะต้องใส่เพราะว่ายังไงมันก็ไม่
จะมีดราม่าอะไรก็ต้องใส่
เพราะว่าหนูเป็นตัวแทนมาแล้วไงหนูก็ต้องทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดใช่ไหม
เราซ้อมน้อง จะบอกให้ว่าน้องตั้งใจกับชุดนี้มากนะครับ
แสดงว่าเราคาดหวังกับรางวัลนี้
ค่ะ
คาดหวังกับรางวัลนี้
ระหว่างที่
เราก็คาดหวังค่ะ
ใช่คาดหวังอยู่แล้วเพราะว่าระหว่างที่น้องเก็บตัวที
อ๋อ อืม่
ไหนแล้วนะ
มุกดาหารค่ะ
ที่มุกดาหารเราก็มีไลฟ์สดให้น้องซ้อมแบบ
ใช่
ใช่ค่ะเพราะว่าหน
ซ้อมแบบเล่นๆการจอปูลาด้วยครับ
ซ้อมทุกวัน
ตัวน้องมิวเองได้รับผลกระทบอะไรบ้างจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นดราม่าอย่างเงี้ย
ส่วนมาก
มีคนเข้ามาด่าเยอะไหมครับหรือยังไงบ้าง
ค่ะคนแน่นอนว่าคนเข้ามาด่าเยอะแต่ส่วนมากก็เป็นฝั่งไทยแต่หนูก็
อืม
ไม่แปลกเนาะว่าทุกคนมันก็มีสิทธิ์ที่จะ ออกความคิดเห็น
อืม
อืม
เรามีอะไรอยากจะบอกแฟนคลับของคนออกมาเคลียร์แล้วบอกแฟนคลับไทยลาวอะไรยังไงบ้างที่แบบ
วันนี้ เพราะวันนี้ได้ออกมาเคลียร์แล้ว
พูดถึงชุดนี้ของเราที่มันเกิดดราม่า
ส่วนโตหมิวแล้วหมิวคิดว่าหมิวบ่อยากให้มันเกิดประเด็นดราม่าอย่างทั้งสิ้นเนาะเพราะว่าซึ่งว่าลาวกับไทยก็เป็น
ค่ะ
บ้าน
พี่น้อง
บ้านพี่เมืองน้อง
บ้านอ้ายเมืองน้องอยู่แล้วแล้วแบบมีหยังก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันอยู่แล้วและตลอดเวลาที่ลาวไปเวทีระดับโลกแน่นอนว่า ทางไทยมันซอยเหลือทางลาวตลอดแล้วหมิวก็เลยว่าบ่อยากให้มันเป็นประเด็นนี้ขึ้นมาหั้นนะ
ตัวหนูก็จะสู้ต่อใช่ไหมครับถึงแม้ว่าจะมีกระแสอะไรที่ผ่านเข้ามา
ก็แน่นอนน้องก็ต้องเฮ็ดทุกอย่างให้มันเต็มที่เพราะว่าน้องเป็นตัวแทนมาแล้ว
ครับ
อืม
โดย
อืมครับ